เอามา พวกเราร้องสามรอบนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดหนูอุ๋งอิ๋งครบ สิบแปด ปีนะครับ ขอให้อันดับแรกเลยนะครับ ขอกราบเชิญคุณแม่สุภาพมาอวยพรให้กับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ ครับครับผม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีเนาะค่ะเนาะ วันคล้ายวันเกิดของหลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อย เทวดาน้อยก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ คุณย่าก็จะมาอวยพร ขอกราบสวัสดี พี่น้องแฟนคลับสุขุทุกคนนะคะ เอฟซีหน้าเวทีนะคะมื้อนี้ม่วนกับม่วนว่ามันบุญบั้งไฟ คุณย่าก็จะมาอวยพรให้อีหลา น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรวงแกน ให้หลานมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความนึกความปรารถนาเด้อวันนี้วันคล้ายวันเกิดวันที่เท่าไหร่สิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้หลานมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยแฟนคลับ เอฟ ซีพ่อพ่อแม่แม่กะฮักกะหอมให้อีหลาเป็นที่รักของพี่น้อง เอฟ ซีสุขุสุขคนแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอานะคะของย่า ให้เป็นคนหูผู้ดีให้ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดที่ดีก็คิดเอาสิ่งใดที่บ่ดีก็ทำเอาเด้อลูกเด้อ ให้เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ เอาโชคดีร่ำรวยตลอดวันค่ะ
ขอบคุณคุณแม่สุภาพนะครับ ลำดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณเฟิร์นนะครับอวยพรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โสดนะครับ โสดนะครับ
ก็คือเฟิร์นก็ไม่เคยเห็นแต่ว่าน้อง คือเห็นปุ๊บแล้วรักอ่ะเคยเคยแบบเคยเคยเจอแบบนี้ไหมคะ แบบเห็นแล้วรักเลย เออ ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะมีคนรักแบบมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ดังขึ้นดังขึ้นนะคะแล้วก็อยู่กับพ่อโจไปนานๆนะ ถึงแกจะดื้อไปหน่อย แล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า ตั้งใจทำให้
ว้าวต้องเปิดสดๆเลยนะครับนี่อันนี้คืออะไรแบบไหนนะครับ
เกือบ เป็นแสนนะคะ ใช่
เอาเอาคืออะไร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 
ลงทุนไม่น้อยใช่ค่ะประมาณเกือบแสน
สวยนะครับเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วยแล้วก็มูลค่าแปดแสนนะครับจากแม่เฟิร์นกังนำคลินิกปรบมือให้แม่เฟิร์นด้วยครับ ผู้ดูแลครับ ขอบคุณคุณเฟิร์นครับขอบคุณมากๆครับ ทั้งคนสวยทั้งจิตใจดีงามนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับ product สินค้าของคุณเฟิร์นด้วยนะครับกังนำคลินิกนะครับคนไหนอยากหล่ออยากสวยนะครับเหมือนคุณเฟิร์นนะครับก็ไปที่กังนำคลินิก only เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับต่อไปก็ คุณพ่อคุณแม่หน่อยนะครับ อ่ะให้คุณพ่อเอกและก็คุณแม่หน่อยนะครับอวยพรวันเกิดให้กับหนูอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ้งเลย ซึ้งเลยไม่เยอะแต่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นเชิญพ่อเอกครับนิดนึงนะนิดนึงนะ เอานิดนิดนะ เอาขอบคุณมากครับพูดแล้วครับก็ยัง ครับ
หลังจากที่ ก็ประสบความสุขนะครับ รักความดีหาได้ดีใจตลอดขอให้ การทำงานไปเรื่อยๆขอให้ คุณ รักของ แฟนๆพ่อแม่ เอฟ ซี แบบนี้ตลอดไป โอ้ย ดังๆครับผม
ผมมือให้เอกด้วยครับ ดังดังตลอดไปเลย สำคัญที่สุดวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นที่เป็นผู้มีพระคุณมากๆนะครับก็ให้บอสโจอวยพรให้กับ ลูกสาวนะครับ
ดีใจครับ ดีใจที่นะครับ เห็นลูกสาวนะครับพร้อมกับครอบครัว นะครับของอีหล่าครับพร้อมกับ พระเอกนะครับแม่หน่อยเนาะเห็นตั้งแต่วันแรก นะครับจากเมื่อมาหอดเมื่อนี้ นะครับ ที่สุดแล้วก็คือความภูมิใจครับความประทับใจ นะครับขอให้อีหล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง แฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลก หักแพง ไปโดนๆเมืองแย่งกันไปโดนๆนะครับสร้างสรรค์ผลงานเพลง ให้ พี่น้องเฮาได้เมืองได้ชม ตลอดไป จากวันแรกมาถึงวันนี้นะครับหนูเป็นคนโชคดีมาก คือพอบอกว่าหนูเป็นคนที่ถือว่าสวรรค์ส่งมาเกิดก็แล้วกันเนาะ นะครับ สวรรค์ส่งมาเกิดนะครับ เป็นคนที่นะครับฮักของพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนขอให้หลานรักษาคุณงามความดีคือจังเสือรักษาความเข้มไว้ตลอด อ่า ให้เมืองแย่ง พ่อแม่เมืองแย่งครอบครัวแล้วก็ซื่อสัตย์รัก เอฟ ซี อย่างนี้น่ารักตลอดไปเนาะพอกะนะครับบ่มีอย่างมาให้มากมายเนาะพอดีมาจากฮ่องกงก็นะครับได้ นะครับ นี่แล้วก็เฮียหน่อยนะครับ อ่า นี่เอาเปิดดูได้เลยนะครับจากเฮียหน่อยนะครับ ขอ
เปิดเลยครับ
อนุญาตก่อนนะอ่าอันนี้จากเฮียหน่อยนะครับ
เปิดเลยครับ
นี่ น่ารักมากนะครับ ขอบคุณเฮียหน่อยมากนะครับ ผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ขอบคุณตุ๊กตาน่ารักสุด
ขอบคุณเฮียหน่อยเด้อจ้า น่าจะเป็นตุ๊กตาตัวแรก
แม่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  น่ารักมากนะครับ ส่วนน้องพอนะครับก็นะครับ นี่
มาเลยนะครับ โอ้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ว้าว โอ้
รักษาคุ้มครอง นะครับอีหลาเดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัยคุ้มคุ้มคาอภัยแฟนๆมีอย่างคุ้มครองให้องค์ปู่นะครับ องค์เทวไลยจงรักษาไว้อีหลาเฮงเฮงปังปังดังดังตลอดไปครับ
สาธุสาธุ อุ๋งอิ๋งมีแต่คนรักทั่วโลกทั้งมนุษย์และเทวดายังไงก็ขอให้หนูอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จในชีวิตให้ลุงแบงค์ได้รักด้วยสักคนนะครับ Happy birthday to you.
ให้หลาก้าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะ
เป่าเค้กก่อนบ่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าเค้กฉลองเด้อจ้ะ
อ่า ดับเบิลแล้วเลยท้องเดียว อาหนูกล่าวสักนิดนึงครับ
จ้าสำหรับหลาเด้อจ้า กะอีหลากะขอขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เอ็นดูและฮักแพงหลาตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อปัญหาหยัง กะ หลากะ ดีใจจ้ะ
นี่เลยครับ
บ่รู้ว่าสิเว้าอะไรดอกจ้า
ทุกคนมาวันนี้เพื่ออุ๋งอิ๋งนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะที่ฮักแพงแล้วก็เอ็นดูหลามาตลอด ถ้ามื้อนั้นบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้ ถ้าบ่มีครูโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อย ก็คือสิบ่มีหลาในมื้อนี้คือกันจ้ะ ทุกคนก็ล้วนแต่มีบุญคุณกับหลาทั้งนั้น หลาฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้
พวกเรารักไหมครับ และ วันนี้บอสโจนะครับพร้อมด้วยแม่นุชนะครับซอนุชนะครับมอบเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทครับผม เอฟซีพลังเงียบสามแสนบาทนะครับจากช่องการไทย ยูทูบนะครับ
ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซีแฟนเพจทุกคนเด้อจ้ะ
สามแสนนะครับ เอฟซีไหนครับ มาลัยทิพย์ครับ
ขอบคุณมาลัยทุกคนเด้อจ้ะ จ้ะ หล้าก็สัญญาว่า นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปหล้าก็จะพัฒนาเจ้าของให้ดีกว่าเก่าแล้วก็สิ่งใดที่มัน บ่ดีหรือว่าสิ่งใดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เคยบอกเคยเตือนหล้า หล้าก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ จ้ะขอขอบพระคุณทุกคนเด้อจ้ะที่สู้มานำหล้า ฮักเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
เปิดกล่องเลยครับแล้วก็เป็นกล่องของขวัญชิ้น อีกชิ้นหนึ่งนะครับจาก จากบ้านฮัก บ้านฮักปากแดงโอ้ ว้าวว้าวว้าวอ้าวอ้าว บ้านฮัก ปากแดงนะครับเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดหนูครบสิบแปดปีในวันนี้นะครับดีใจนะครับดีใจน่าภูมิใจมากๆขอบคุณแทนด้วยนะครับขอบคุณจริงๆสวยงามเลยเอ้า เอฟซีไปเซนอ ขอบคุณครับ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  ขอบคุณอาจารย์บิ๊กขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดน้องหญิงด้วย นะครับ และขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับที่มาวันนี้แล้วก็มา เป็นกระบอกเสียงนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาร่วมอวยพรให้กับ คุณหนูของเรานะครับและมีอีกหลายท่านนะครับจากไหนครับ